เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมา ผมเพิ่งจะมีโอกาสรับชมซีรีส์เรื่อง Daredevil ครบทั้ง สาม ซีซั่น ซึ่งมันก็ถูกอกถูกใจผมเป็นอย่างมาก ทั้งการดำเนินเรื่องที่ทำให้เราชวนลุ้นเอาใจช่วยไปกับตัวละคร ตัวละครที่น่าจดจำ ความหมายที่ซีรีส์ต้องการจะสื่อ และพัฒนาการของตัวละครต่างๆ ตลอด สาม ซีซั่น เอาเป็นว่ามันมีองค์ประกอบที่ครบเครื่องมาก จนผมยกให้มันเป็นซีรีส์ฮีโร่อันดับหนึ่งในดวงใจของผม และเพราะเหตุนี้ผมจึงอยากจะถือโอกาสทำคลิปพูดถึงซีรีส์ Daredevil ซีรีส์ฮีโร่ที่เป็นมากกว่าเพียงแค่ซีรีส์ฮีโร่ธรรมดาเรื่องหนึ่ง แมตต์ เมอร์ด็อก ทนายหนุ่มตาบอด ผู้สูญเสียการมองเห็นจากอุบัติเหตุในวัยเด็ก ซึ่งจากเหตุการณ์นั้นแทนที่มันจะทำให้เขาตาบอดเพียงอย่างเดียว มันกลับทำให้เขามีประสาทสัมผัสที่เหนือกว่าคนธรรมดา เขาจึงใช้ความสามารถที่เขามีตั้งตนเป็นศาลเตี้ย ปราบปรามอาชญากรรมในเมือง Hell's Kitchen เมืองที่เขาโตขึ้นมา ถ้าดูจากพล็อตเรื่องโดยรวมเพียงอย่างเดียวคงคิดว่านี่เป็นเพียงแค่ซีรีส์ฮีโร่ธรรมดาเรื่องหนึ่ง แต่ถ้าเรามาเจาะลึกลงไปในแต่ละตอน คุณจะเห็นถึงความเข้มข้นและดิบเถื่อนที่มืดมนมาก ซึ่งเอาตรงๆ หลังจากที่ผมดูซีรีส์นี้จบ ผมก็ยังแทบไม่เชื่อเลยว่า Daredevil นั้นอยู่ในจักรวาลเดียวกับ Spider-Man เพื่อนบ้านแสนดีจากจักรวาล Marvel เพราะว่าโทนและประเด็นเรื่องต่างๆในซีรีส์มันมีความดิบเถื่อนและรุนแรงมาก โดยในแต่ละซีซั่นจะมีการนำเสนอที่แตกต่างกันออกไป ในซีซั่นแรกจะทำหน้าที่คล้ายกับพาเราเข้าสู่โลกของเมือง Hell's Kitchen ที่มีทั้งคนดีและคนเลวปะปนอยู่ในสังคมเดียวกัน การกระทำที่ถูกหรือผิดก็มีเส้นแบ่งที่ไม่ชัดเจนนัก เพราะแม้แต่ตัวละครแมทเอง เราก็พูดได้ไม่เต็มปากว่าสิ่งที่เขาทำไปมันถูกเสมอ เพราะเหตุนี้แมทจึงมีการขีดเส้นกั้นบอกตัวเองว่าเขาจะไม่ฆ่าคน อารมณ์คล้ายๆกับแบทแมน ซึ่งประเด็นนี้ก็จะถูกนำไปเล่นต่อในซีซั่นถัดไป ในตอนแรกผมคิดว่าซีรีส์นี้จะเป็นอารมณ์แบบว่าเริ่มเรื่องมาพระเอกเป็นฮีโร่แล้ว แต่พอดูไปจนถึงตอนสุดท้ายของซีซั่นแรก ก็จะพบว่ามันก็ยังเป็นการเล่าเรื่องต้นกำเนิดของฮีโร่เหมือนกัน ไม่ใช่เพราะว่าแมทใส่ชุดฮีโร่ในตอนสุดท้าย แต่เพราะว่ากว่าเขาจะได้มันมา เขาต้องผ่านเหตุการณ์ต่างๆในซีรีส์ที่เป็นเหมือนเครื่องพิสูจน์ว่าเขาจะยังคงยึดมั่นอุดมการณ์ของเขาอยู่ไหม และหล่อหลอมเติมเต็มเขาให้กลายเป็น Daredevil ปีศาจผู้ที่จะปกป้อง Hell's Kitchen ในซีซั่นที่สองจะเป็นการจับเอา Daredevil มาเจอกับ Punisher ที่ทั้งคู่ต่างมีอุดมการณ์ที่คล้ายคลึงกัน แต่แตกต่างกันที่การลงมือ เพราะในขณะที่ Daredevil เลือกจะไว้ชีวิตโจรและส่งพวกโจรเข้าคุก แต่ Punisher เลือกที่จะฆ่าพวกโจร ซึ่งมันเป็นไอเดียที่เจ๋งมากในการจับเอาฮีโร่ที่มีจุดยืนที่ต่างกันมาเจอกัน โดยผมขอยอมรับเลยว่าฉากที่ Daredevil คุยกับ Punisher บนชั้นดาดฟ้า มันเป็นการพูดคุยที่เปิดโลกและให้ความคิดใหม่กับผมมาก เพราะทั้งคู่ต่างก็มีเหตุผลที่ฟังขึ้นกันและตลอดซีซั่นสอง แม็กก็เริ่มที่จะเกิดความสับสนกับการกระทำของตัวเอง ว่าสิ่งที่เขาทำอยู่มันเพียงพอต่อการปกป้องเมือง Hell's Kitchen ให้ปลอดภัยแล้วจริงหรือ ซีซั่นที่ สาม จะเป็นการย้อนกลับไปสู่ธีมแบบซีซั่นแรกที่มีความติดดินและกระเสือกกระสนมากกว่าซีซั่นสอง โดยแมทเริ่มหมดศรัทธาต่อพระเจ้าและระบบกฎหมายที่ไม่สามารถล้มคนอย่างฟิชได้ เพราะขนาดฟิชที่ติดอยู่ในคุกเขาก็ยังมีเส้นสายและคนของเขาจำนวนมาก เพราะงั้นแมทจึงเริ่มคิดว่าเขาอาจจำเป็นจะต้องทำลายเส้นกั้นที่เขาเคยขีดไว้ เพราะในเมื่อคุกและระบบกฎหมายเอาฟิชไม่อยู่ ทางเดียวที่จะจัดการเรื่องนี้ให้หมดสิ้นไปอย่างถาวรก็คือการฆ่าฟิช และทั้งหมดนั่นก็คือเรื่องย่อและสิ่งที่แต่ละซีซั่นนำเสนอ ทีนี้ผมจะขอพูดถึงรายละเอียดแยกย่อยในซีรีส์ที่ดี อย่างแรกคือนักแสดงทุกคนต่างแสดงกันได้ดีเยี่ยม ทั้งเอลเดนเฮนสันที่รับบทเป็นฟอกกี้เนลสันเพื่อนสนิทของแมทที่เขาสามารถแสดงถ่ายทอดอารมณ์ความเป็นห่วงเป็นใยของเพื่อนผู้หวังดีของแมทออกมาได้เป็นอย่างดี วินเซนต์โดโนฟริโอที่รับบทวิลสันฟิสที่แสดงความน่ากลัว ความเจ้าเล่ห์และแง่มุมความรักของฟิสที่มีต่อวาเนสซ่าออกมาได้เป็นอย่างดีและคนที่ขาดไปไม่ได้เลย ชาลี ค็อกซ์ ผู้รับบทแมทเมอร์ด็อก เอ เค เอ Daredevil ที่เขาสามารถเข้าถึงบทบาทและทำให้เราคนดูเชื่อได้ว่าเขาตาบอดจริงๆ โดยฉากที่ผมประทับใจเป็นส่วนตัว คือฉากการประจันหน้าครั้งสุดท้ายของ Daredevil กับฟิชในตอนสุดท้ายของซีซั่นที่ สาม ที่ผมบอกได้เลยว่าชาลี ค็อกซ์เขาใส่สุดตัวแล้ว และแสดงคนอื่นๆอีกมากมายที่มีเยอะมากเกินจะบรรยายจนครบ เอาเป็นว่าทุกคนเล่นกันเต็มที่สมบทบาทของตนต่อมาคือฉากแอคชั่นคิวบูที่ไม่ได้มีความเวอร์วังเหมือนหนังมาเวลเรื่องอื่น แต่จะเน้นแนวระยะชั้นประชิดแบบสมจริง ซึ่งผมค่อนข้างชอบแนวนี้อยู่แล้ว เลยโดนใจเป็นพิเศษ โดยในแต่ละซีซั่นก็จะมีฉากต่อสู้ long take ซึ่งมันและถึงเลือดถึงเนื้อเอามากๆ นอกจากฉากการต่อสู้ ฉากในศาลก็สนุกไม่แพ้กัน ที่ทำให้เราคนดูมีอารมณ์ร่วมตามและลุ้นว่าพวกพระเอกจะชนะคดีได้ไหม ในตัวซีรีส์เองก็มีการพูดถึงจริยธรรมและหลักคำสอนของศาสนาคริสต์ ซึ่งแม้ว่าเราคนดูจะไม่ได้นับถือศาสนาคริสต์ก็ตาม แต่เราก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันได้เช่นกัน ตัวซีรีส์มีการดำเนินเนื้อเรื่อง และการผูกเรื่องแต่ละตัวละครที่ดี และด้วยองค์ประกอบทั้งหมดนี้ มันจึงกลายเป็นซีรีส์โปรดในดวงใจผม แม้ว่าล่าสุดในปี สองพันยี่สิบ ที่ผ่านมา ทาง Marvel จะประกาศยกเลิกการทำซีรีส์ใน Netflix ซึ่ง Daredevil ก็เป็นหนึ่งในนั้น แต่ผมก็หวังลึกๆ ว่าพวกเขาจะหยิบตะกอนเนื้อเรื่องในซีรีส์มาสานต่อ และก็คงจะดีมากถ้าเขาจะอนุมัติการสร้างซีซั่นสี่ แต่ไม่แน่ทางค่ายอาจจะอยากให้จบไว้เพียงแค่นี้ เพราะซีซั่นที่ สาม ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเป็นการบอกลาต่อคนดูแล้ว ฉะนั้นผมจึงอยากจะบอกว่าขอบคุณครับที่ทำซีรีส์ดีๆแบบนี้ออกมาให้พวกเราได้ชมกัน ขอบคุณจากใจครับ เออเดี๋ยวก่อน แล้วก็ยังไม่จบครับ ความจริงนั้นเนี่ย เราอาจจะได้ยินกันมาว่า Daredevil อาจจะไปโผล่ในหนังเรื่อง Spider-Man No Way Home ซึ่งถ้าเกิดโผล่มาจริง ผมก็หวังว่าเขาจะเอาทั้ง Karen Page แล้วก็ Foggy Nelson โผล่ไปในหนังด้วย และถ้าเกิดไม่โผล่ในหนังก็ Marvel
Bullshit.